ที่สำคัญไปนะไปกว่านั้นก็จะมีการตัด อาวุธยุทโธปกรณ์โดยเฉพาะเรือดำน้ำของกองทัพเรือ นะครับและก็กำลังจะให้เลิกมีการเกณฑ์ทหารลดกำลังพลในขณะที่สงครามกำลังใกล้เกิดขึ้น นะครับที่ฝั่งของเอเชียซึ่งทั้งรัสเซีย ทั้งทางจีนก็ออกแถลงการตรงกันว่าสหรัฐอเมริกามีความพยายามที่จะ ใช้เอเชียเป็นสมรภูมิในการทำสงครามแต่นักการเมืองของไทยกลับให้มีการลดกำลังทหารในยามที่สถานการณ์ของเอเชียไม่ปกตินั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับ วันนี้นะครับมาเรื่องราวของการต่างประเทศการต่างประเทศแน่นอนฮะเกี่ยวข้องกับประเทศไทยในหลายกรณี โดยเฉพาะการเจรจา ของรัฐบาลของเศรษฐาทวีสินจนถึงขณะนี้ยังไม่มีข่าวดีเลย เริ่มต้นที่สภาวะเศรษฐกิจก่อนนะฮะเฟดหรือธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกา คงอัตราดอกเบี้ยไว้ที่ ห้าสิบห้าจุดสองห้า ถึง ห้าจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ตามคาดนะครับประธานพาวเวลย้ำยังไม่มีแผนลดต้นทุนกู้ยืม ธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกาหรือเฟดตัดสินใจนะครับคงอัตราดอกเบี้ยในนโยบาย ฟันเรทนะครับไว้ที่ระดับสูงสุดในรอบ ยี่สิบสอง ปีต่อไป บอกว่าเพื่อชะลออัตราเงินเฟ้อโดยไม่ทำให้การเติบโตทางเศรษฐกิจหยุดชะงักพร้อมกันนี้ประธานเฟดย้ำยังไม่คิดจะลดดอกเบี้ยในขณะนี้นะครับสภาวะเศรษฐกิจตอนนี้ราคาน้ำมันก็ขึ้นสองดอลลาร์สหรัฐอเมริกา หุ้นสหรัฐอเมริกานะครับพุ่งแรงทองคำปิดบวก หลังเฟดคงอัตราดอกเบี้ยตามเดิม ราคาน้ำมันขยับขึ้นมากกว่าสองดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับหลังธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกาหรือเฟดคงอัตราดอกเบี้ยตามเดิม และเปิดประตูสำหรับ กระชับนโยบายการเงินปัจจัยนี้ดันวอลล์สตรีทปิดบวกส่วนทองคำปรับขึ้นจากการอ่อนค่าของดอลลาร์สหรัฐนะครับตายทะลุ เก้าพัน ศพเข้าไปแล้วฮะสหรัฐอเมริกานั่งไม่ติด ส่งแอนโทนีบริงเคนเยือนอิสราเอลอีกหนวิงวอนนะครับสังเวยชีวิตพลเรือนในฉนวนกาซาให้น้อยที่สุด แอนโทนีเคมบริงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐอเมริกาเปิดเผยนะครับว่าเขาได้มีโอกาสเดินทางไปเยือนอิสราเอลรอบล่าสุด หารือเกี่ยวกับมาตรการต่างๆที่เป็นรูปธรรมที่ควรนำมาใช้สำหรับความปลอดภัยอันตรายที่เกิดขึ้นกับพลเรือนของฉนวนกาซา ท่ามกลางความกังวลเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเกี่ยวกับจำนวนตัวเลขความสูญเสียนะครับที่พุ่งไม่หยุด จากการโจมตีทางอากาศของอิสราเอลถล่ม ถล่มฉนวนกาซา ในขณะที่ยูเครนตอนนี้ก็เริ่มถอดใจ อ่อย สงครามเริ่มเข้าสู่ทางตันแต่ฝ่ายรัสเซียกร้าวกำลังบรรลุเป้าหมาย รัสเซียนะครับปฏิเสธคำกล่าวอ้างของเจ้าที่ระดับสูงของยูเครนรายหนึ่งที่บอกว่าความขัดแย้งที่ลากยาวเกือบสองปีในยูเครนมาถึงทางตันแล้วโดยยืนยันว่ามอสโกดำเนินการ เดินหน้าปฏิบัติการทางทหารอย่างมั่นคงและเชื่อว่าจะบรรลุเป้าหมายที่วางเอาไว้ ความเห็นของ เปสคอฟนะครับบอกว่าเป็นการตอบโต้คำกล่าวหาของพลเอกวาเลรีนะครับของยูเครนที่ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนสหราชอาณาจักรว่าทั้งสองฝ่ายมาถึงทางตันแนวหน้าทั้งหลายอันยาวเหยียด เหมือนในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเรามาถึงระดับทางเทคนิคที่นำไปสู่ทางตัน เขากล่าวกับหนังสือพิมพ์ Economics นะครับที่มีความเป็นไปได้สูงที่จะไม่มีการระบุการทะลวงครั้งสำคัญยูเครนกำลังพ่ายแพ้ ในขณะที่อยู่เฉยไม่ไหวฮะสหรัฐอเมริการุด โต้ข่าวลือนะครับเตรียมกองกำลังสันติภาพเข้าไปในฉนวนกาซา ทหารอเมริกันจะไม่เข้าประจำการในฉนวนกาซา ระหว่างหรือหลังการขัดแย้งในปัจจุบันจนกว่าอิสราเอลกับปาเลสไตน์จากคำชี้แจงของทำเนียบขาวปฏิเสธข่าวของบลูมเบิร์กก่อนหน้านี้ ที่บ่งชี้ว่าอเมริกันอาจส่งกำลังพลเข้าไปในฉนวนแห่งนี้แห่งนี้ ในภารกิจสันติภาพฮะ ในขณะที่โหดกันเลยนะครับ นิรโทษ สกรรมสากลเปิดเผยของการสืบสวนพบอิสราเอลใช้ ฟอสฟอรัสขาวในการโจมตีประชาชนในฉนวนกาซา โดนาเทลล่านะครับที่ปรึกษาด้านอาวุโส การรับมือภาวะวิกฤตของ Amnesty International เปิดเผยว่าผลการสอบสวน นะครับสี่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในระหว่าง สิบ สิบเอ็ด สิบหก สิบเจ็ด และตุลาคมที่ผ่านมาทั้งในฉนวนกาซาและเลบานอน พบว่าอิสราเอลใช้ฟอสฟอรัสขาวเป็นอาวุธในพื้นที่ของชุมชน อีกเหตุการณ์หนึ่งที่น่าสนใจก็จีนก็สั่งกองทัพ ตื่นตัวขึ้นสูงนะครับหลังเรือรบสหรัฐอเมริกาแคนาดาล่องผ่านช่องแคบไต้หวันไม่หยุด จีนนะครับสั่งกองทัพตื่นตัวขึ้นสูงอยู่เสมอหลังเรือรบสหรัฐอเมริกาและแคนาดานะครับล่องผ่านช่องแคบไต้หวันอีกรอบ ในช่วงกลางสัปดาห์ นับเป็นการร่วมมือกัน ล่องเรือผ่านช่องแคบแห่งนี้นะครับของทั้งสองชาติเป็นครั้งที่สองในรอบสองเดือน เรือพิฆาตชั้นอาเรเบิร์ก ยู เอส เอส ฟาราเอล เปลาส เปลาสตานะครับเรือฟรีเกต ชั้นอาลีแฟกนะครับ เอฟ เอ็ม ซี เอ ออตตาวาของกองทัพเรือแคนาดาทำการล่องตามปกติผ่านช่องแคบไต้หวัน จากการเปิดเผยของกองทัพเรือของสหรัฐอเมริกา ล่องการล่องผ่านของเรือทั้งสองลำมีขึ้นหลังจากที่เรือรบอีกสองลำของสหรัฐอเมริกาและแคนาดา เพิ่มช่องทาง ผ่านช่องแคบแห่งนี้ที่กั้นระหว่างไต้หวันกับจีนแผ่นดินใหญ่เมื่อ เก้า กันยายนที่ผ่านมานะครับ ในขณะที่ สถานการณ์ของไทยหลังจากปานปรีนะครับเข้าไปทำการล็อบบี้ อียิปต์กาตาร์อิหร่านช่วย ยี่สิบสาม ตัวประกันกลับบ้าน นะครับ ปรากฏว่าโคโรไฟเขียวให้เจ้าที่ไทยในจุด ข้ามแดนราฟาชนสูตรอิสราเอลนะครับ พบแรงงานไทยโดนฮามาส ทรมานแล้วก็ยิงศีรษะ สำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่ารัฐมนตรีต่างประเทศปานปรี นะครับอยู่ในระหว่างการเจรจากดดันนะครับให้อียิปต์กาตาร์อิหร่านเพื่อช่วยคนไทย ยี่สิบสาม คน กลับประเทศ ประสบความสำเร็จหว่านล้อมอียิปต์จนไฟเขียวเจ้าที่ไทยเข้าไปยังจุดข้ามแดนราฟาเพื่อรับตัวประกันด้านเจ้าที่นิติวิทยาศาสตร์อิสราเอลพบหลักฐานแรงงานไทยโดนฮามาสจ่อยิงศีรษะดับ และมีร่องรอยการถูกทรมาน หนังสือพิมพ์ The Guardian ของอังกฤษนะครับรายงานว่ารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศปานปรี นะครับฝ่ายได้แถลงว่าฝ่ายไทยได้กดดันให้เตหะรานหารือร่วมกับรัฐมนตรีต่างประเทศของอิหร่านขอให้ช่วยเหลือตัวประกันไทย ยี่สิบสาม คน ที่อยู่ภายใต้การควบคุมของกลุ่มติดอาวุธฮามาสให้เป็นอิสระ ไทยต้องทำงานแข่งกับเวลากับสถานการณ์ อันเลวร้ายลงในฉนวนกาซา ทุกระดับนะครับโดยกองกำลัง ไอ ดี เอฟ ล่าสุดนะครับมีการปิดล้อมเขตฉนวนกาซาไปแล้วสามด้าน และมีปฏิบัติการสู้รบภายในเมืองกาซา รัฐมนตรีต่างประเทศของไทยบอกว่าสัปดาห์นี้เดินสายในตะวันออกกลางทั้งอียิปต์กาตาร์และได้พบกับรัฐมนตรีต่างประเทศอิหร่านออสเซนอามีนะครับที่กรุงกาตาร์เพื่อกระตุ้นให้เตหะรานใช้สายสัมพันธ์ ที่มีต่อกลุ่มติดอาวุธฮามาสให้ปล่อยแรงงานไทยกลับมาอย่างปลอดภัย และเขาก็บอกว่าผมได้หารือกับรัฐมนตรีต่างประเทศของอิหร่าน และเปิดเผยว่าแรงงานไทยนั้นไม่เกี่ยวข้องต่อทั้งการเมืองและความขัดแย้ง ผมขอให้รัฐมนตรีต่างประเทศของอิหร่านนะครับช่วยส่งสารนี้ต่อไปยังกลุ่มฮามาสนะครับว่าคนเหล่านี้เป็นแค่คนงานเท่านั้น ดูเหมือนไทยจะประสบความสำเร็จในบางส่วน โดยเฉพาะระหว่างการเจรจาพบว่าอียิปต์ตกลงไฟเขียวให้เจ้าที่ไทยนะครับสามารถเดินทางไปยังจุดข้ามแดนราฟาได้ ในขณะที่ตัวประกันถูกปล่อยออกมานะครับ The Guardian รายงานแบบนั้นนะครับโดยมีการรายงานว่าผมได้รับศพคนเหล่านี้และในเวลานั้นผมได้เห็นมือของพวกเขาถูกมัดไพล่หลัง พวกเขาอยู่ในท่าคุกเข่าพร้อมกับมีรูกระสุนปืนอยู่ที่ศีรษะของคนเหล่านี้ มีลักษณะคล้ายกับท่าการสังหารปลิดชีพเจ้าที่อิสราเอลยังให้คำจำกัดความถึงกลุ่มติดอาวุธฮามาสว่ากลุ่มนี้ มีเป้าหมายจะสังหารและทำลายทุกอย่างตามทางของพวกเขา ไม่สนว่าเหยื่อนั้นจะเป็นชาวยิวหรือไม่
มา
เข้าใจผิด
อืมอืมยังไงฮะ
เราก็พูดอีกแบบหนึ่งคนก็ไปตีความอีกแบบหนึ่ง
อ่า
เหมือนกับว่าผมไปเปิด ไฟเขียวให้ ไอ โอ กันแบบหรือกรมนไปเนี่ย ไปเข้าใจผิดคือกรมนนี่มัน ก็นโยบายของพรรค ก็ชัดเจนว่า เราไม่ยุบแต่ว่าเราก็อาจจะปรับเรื่องภารกิจปรับเรื่อง กำลังคน ให้มันกระชับไม่ทับซ้อน
อืม
เท่านั้นเองแล้วก็เมื่อปรับแล้วเนี่ย ก็ดูไปข้างหน้าอีกระยะหนึ่ง อาจจะมาทบทวน ถ้ามัน บริบทมันเปลี่ยนไปแล้วภารกิจเราไม่สอดคล้อง จะยุบจะยับค่อยว่ากัน
แล้ว
แต่ณระยะเวลานี้ไม่ยังไม่มี
แล้วแล้วในแง่ที่ท่านบอกว่าถ้าไม่เป็นรัฐบาลก็ไม่รู้หรอกว่ามันยากการจะยุบไม่ยุบอะไรอย่างเงี้ยถูก
อ๋อ อ๋ออันนั้นทุกนโยบาย
อืม
เราก็พูดรวมทุกนโยบายว่า คนที่ไม่ได้มาทำอยู่วันนี้ไม่ได้เป็นรัฐบาลเนี่ยก็คิดว่าทุกอย่างมันง่าย ทำอะไรก็ได้ได้ได้ก็พูดไป แต่ว่าคนมาอยู่แล้วมาทำจริงๆมันจะพบว่า มันมีอะไรที่ต้อง ไม่ง่ายอย่างที่คิด
ไม่ไม่ใช่เป็นเรื่องของการเกรงกลัวหรือป๊อตอะไรเงี้ยที่เขาวิจารณ์กัน
อ๋อไม่ ไม่ไม่อ๋อไปวิจารณ์ว่าพอมาอยู่จริงแล้วคุณจะกลัวใช่ไหมไม่ใช่
กลัว อ่าอ่า
ไม่ใช่วันนี้ อะไรที่มันทำได้เราทำอยู่แล้ว แล้วเราก็ไม่ได้ ไปกลัวอะไรหรอกแต่ว่าข้อกฎหมาย ระเบียบปฏิบัติ แล้วก็แม้กระทั่ง บุคลากรเนี่ย คนมันก็ ไม่ใช่เครื่องจักร คนก็ไม่ใช่วัตถุที่ไปจับโยกจับหมุนจับตั้งได้ อันนี้เป็นหลักทั่วไปของการบริหารอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นไอ้ที่บอกว่ายาก
งานวิเคราะห์ขนาดนี้ต้องยอมรับนะครับ จีนกำลังเสี่ยง นะฮะที่จะเกิดสงครามนะครับโดยเฉพาะการใช้ไต้หวันเป็นสมรภูมิ ทั้งแคนาดาและสหรัฐอเมริกานะครับเอาเรือรบเข้ามาผ่านช่องแคบไต้หวัน ทำให้จีนสั่งเตรียมพร้อมขั้นสูงสุดเพราะเกรงว่าสหรัฐอเมริกาและแคนาดาจะเปิดสงคราม กับจีน นะครับโดยใช้ไต้หวันเป็นสมรภูมิไม่ต่างจากยูเครน และไม่ต่างจากอิสราเอลในปัจจุบัน ในส่วนของประเทศไทยตอนนี้ปานปรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศและรองนายกรัฐมนตรีกำลังทำการเจรจาอย่างน้อยสามประเทศ การเจรจาจนถึงขณะนี้ตัวประกันที่บอกว่าจะปล่อยยังไม่ได้มีการปล่อยตัว นะครับแต่ประเด็นที่น่าสนใจขณะนี้คือ สงครามเกิดขึ้น ในฝั่งสหภาพยุโรปนะครับยูเครนกำลังพ่ายแพ้นะครับและกำลังถอดใจ ในส่วนของรัสเซียก็ยังคงรุกคืบอย่างต่อเนื่องหลังจากที่มีการเพิ่มกำลังทหาร เข้าไปอีก สามแสน นายนะครับแล้วก็ทำการรุก บุกตียูเครนมากขึ้นและทำการซ้อมรบด้วยอาวุธนิวเคลียร์และมีโอกาสที่จะใช้อาวุธนิวเคลียร์ค่อนข้างจะสูง เลยทีเดียว แต่ ประเด็นที่น่าสนใจคือการเจรจาระหว่างไทย กับกลุ่มฮามาสถึงแม้ว่าจะส่งมูฮัมหมัดนอมาทา นะครับอารีเพนอุตรสิงห์ไปทำการเจรจานะครับก็ยังไม่ได้มีการปล่อยตัวนะครับหลังจากที่ผมทำคลิปจนถึงขณะนี้ยังไม่มีการปล่อยตัวคนไทยออกมา ประเด็นที่น่าสนใจไปมากกว่านั้นคือยังคงมีนักการเมืองของไทย มีความพยายาม นะครับที่จะลดกำลังเจ้าหน้าที่ทหารของไทยนะครับยุบกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายใน นะครับซึ่งคนกลุ่มนี้ก็ได้รับการสนับสนุนจากฝั่งของมุสลิมและก็พรรคการเมืองฝั่งพรรคสีส้ม ที่สำคัญไปนะไปกว่านั้นก็จะมีการตัด อาวุธยุทโธปกรณ์โดยเฉพาะเรือดำน้ำของกองทัพเรือ นะครับและก็กำลังจะให้เลิกมีการเกณฑ์ทหารลดกำลังพลในขณะที่สงครามกำลังใกล้เกิดขึ้น นะครับที่ฝั่งของเอเชียซึ่งทั้งรัสเซีย ทั้งทางจีนก็ออกแถลงการตรงกันว่าสหรัฐอเมริกามีความพยายามที่จะใช้เอเชียเป็นสมรภูมิในการทำสงครามแต่นักการเมืองของไทยกลับให้มีการลดกำลังทหารในยามที่สถานการณ์ของเอเชียไม่ปกตินั่นเองนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศ ก็จะเข้าใจประเทศของเรา ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
พระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล สืบจากกรีวงศ์ยืนยงมั่นคงไพบูลย์ชาวไทยเทิดทูนราชันมิ่งขวัญชาติไทย พระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล พระราชปณิธานสืบงานสร้างสุขสมบูรณ์พระกรุณาเกื้อกูลตามรอยบาทพระราชบิดา อาจองค์ทรงนำชาติอย่างอาถรรพ์พระปรีชาชาญการบินปกป้องประชา โรงพยาบาลโรงเรียนทุนการศึกษาสงเคราะห์และพัฒนาการเกษตรทั่วเขตแดนไทย พระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลแสงแห่งวชิราส่องฟ้าให้โลกจำรูนปวงชนเทิดทูนขอพระองค์ทรงพระเจริญ อาจองค์ทรงนำชาติอย่างอาถรรพ์พระปรีชาชาญการบินปกป้องประชา โรงพยาบาลโรงเรียนทุนการศึกษาสงเคราะห์และพัฒนาการเกษตรทั่วเขตแดนไทย พระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลแสงแห่งวชิราส่องฟ้าให้โลกจำรูนปวงชนเทิดทูนขอพระองค์ทรงพระเจริญ <laughs>